สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
สวยมาก สวยมาก
ราชินีแห่งสยาม คู่พระบารมีพระมหากษัตริย์จอมทัพไทย ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี เฉลิมพระนามาภิไธยว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก็ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์เมืองอุบลราชธานี และแผ่นดินที่ราบสูงภาคอีสาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐินต้น ณ วัดที่มิใช่วัดหลวงอย่างวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่ได้เสด็จอย่างเป็นทางการ แต่มาด้วยพระราชศรัทธาส่วนพระองค์ ในทางเพิ่มพูนพระราชกุศลบารมี ซึ่งเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลครั้งแรกในรัชกาล นับแต่ทรงขึ้นครองราชย์ การมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชน ที่มารอรับเสด็จอย่างเป็นกันเอง สร้างความปลื้มปีติอย่างหาที่สุดมิได้
ขอบคุณนะคะ โอ้โห กี่เดือนแล้ว โอเค เจ็ดเดือนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
วันที่คุณแม่รู้สึกประทับใจไม่รู้ลืมนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนั้นได้มีโอกาสได้ไปรับเสด็จในหลวงกับพระราชินีรัชกาลที่สิบนะคะ ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนทยอยมาเฝ้ารับเสด็จต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ ใกล้ๆหกโมงเย็นขบวนเสด็จก็มาถึงในหลวงกับพระราชินีท่านเข้าไปภายในวัด แล้วก็ประกอบพิธีถวายพระกฐิน จากนั้นก็พระดำเนินออกมาเสด็จให้ประชาชนตามจุดต่างๆ เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ วินาทีแห่งความประทับใจไม่รู้ลืมตอนที่พระราชินีเสด็จมาอยู่เบื้องหน้าคุณแม่ ห่างคุณแม่ไม่ถึงประมาณหนึ่งคืบมือนะคะ พระองค์ท่านก็ย่อพระองค์ลงมาแล้วก็มาลูบที่ท้องของคุณแม่ แล้วก็ถามว่าท้องได้กี่เดือนแล้วคะ คุณแม่ก็บอกว่าท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ พระองค์ก็ตรัสว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห กี่เดือนแล้ว โอเค เจ็ดเดือนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คลอดออกมาแล้วค่ะ เป็นลูกสาวที่น่ารักคนนี้ของคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ชื่อน้องปุณค่ะ เด็กหญิงรวงทองแพงเจนชัย เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ น้องปุณสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงง่าย น่ารักสดใสนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยป่วย ไม่เคยไข้เลยค่ะ
อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการเสด็จมาเยือนครั้งนี้ก็คือ ต้นรวงผึ้งสองต้น ที่ปลูกเคียงคู่กันบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถระ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้ทรงปลูกด้วยพระองค์เอง
ต้นหลวงพึ่งสองต้นนี้นะครับพระองค์ท่านนะครับทั้งสองได้ทรงมาปลูกไว้เมื่อท่านเสด็จมาถวายผ้ากฐินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นสิ่งที่ปลาบปลื้มใจนะครับให้กับประสงค์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสัญลักษณ์แทนทั้งสองพระองค์ท่านที่พวกเราจะได้เก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานในปัจจุบันและอนาคตต่อไป
ภาพแห่งความทรงจำครั้งนี้ เปรียบเสมือนเครื่องย้ำเตือน ให้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระสวนและพระสุรเสียงที่เอื้อนเอ่ย ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา จะตราตรึงในดวงใจ พระสกนิกรชาวอุบลราชธานี ตราบนานเท่านาน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ